สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเอที่เต็นท์รถกาฬสินธุ์ง่วนเชียงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เอพามาชมรถ Eco Car คันเล็กๆเหมาะสำหรับหน้าฝนของเรานะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ รถรุ่นไหนดีๆ เด็ดๆ พามาชมกันได้เลยค่ะ คันแรกก็จะเป็น Mitsubishi นะคะ ตัวนี้เนาะภายในของเรานะคะ สะอาดกว้างขวางนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เบาะกำมะหยี่นี้คือระบายอากาศถ่ายเทได้ดี ส่วนเกียร์เป็นเกียร์ ออโต้นะคะ ตัวนี้เนาะ นั่งสบายค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่น บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน บาทค่ะ เอกสารที่ใช้นะคะ เอกสารง่ายมากเลยนะคะ เพียงบัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อรถได้ค่ะ สำหรับคันต่อไปของเรานะคะจะเป็นตัวนิสสันมาร์ชนะคะนิสสันมาร์ชรุ่นนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันเล็กๆกระทัดรัดเหมาะมากเลยนะคะ สบายๆ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ แนะนำรุ่นนี้เลย Eco Car คันเล็กๆนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชรุ่นนี้นะคะ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ ล็อกเป็นล็อกกระทะฝาครอบนะคะ บริเวณรอบคันคันนี้เป็นสีเทานะคะ ที่เก็บ ของนะคะสัมภาระนะคะ กว้างนะคะ สามารถบรรจุของได้เยอะเลยค่ะ Eco Car ของเราคันเล็กๆค่ะ กระทัดรัดเหมาะแก่การขับใช้ในตัวเมืองเนาะเข้าซอกเข้าตามซอกตามซอยนะคะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะก็จะเป็นตัว Toyota Vios ของเรานะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพัน สิบหก นะคะ ปี ห้าเก้า ของเราเป็นสีเทานะคะ ตัวเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะ ตัวนี้เนาะสำหรับรุ่นนี้ของเรานะคะ ภายในเป็นเบาะสีครีมนะคะ สะอาดกว้างขวางมากเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้สีสีดำตัดกับสีครีม two-tone นะคะ สวยมากเลยนะคะ รุ่นนี้สะอาดกว้างขวางค่ะ
ไมล์กี่โลนะ
หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กิโล ระบบแอร์เย็นฉ่ำสบายมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่ขึ้นมากว่า Eco Car นิดนึงนะคะ เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะคะสำหรับลูกค้าที่จะสนใจรถรุ่นนี้เนาะเอพามาชมรุ่นต่อไปได้เลยเนาะอ่าเรามาชมนิสสันมาร์ช Eco Car อีกคันหนึ่งของเรานะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงสวยนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงเนาะมีไฟตัดหมอกให้ด้วย แถมแม็กให้ด้วยสีแดงของเรานะคะ ส่วนข้างในก็กว้างสะอาดเบาะกำมะหยี่ของเราก็ระบายอากาศถ่ายเทได้ดีเหมือนเดิมนะคะ เป็นเบาะภายในสีดำนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นเกียร์ ออโต้นะคะ ส่วนเลขไมล์ น้อยมากเลยนะคะ วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเองนะคะ หน้าจอตัวนี้สามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์ของเรานะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะคะ รถที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเราย้ำนะคะ รถไม่ดีที่นี่เราไม่ขายนะคะ ถ้าสนใจรถมือสองสภาพเกรด A ต้องนึกถึงเป็นรถกาฬสินธุ์ง่วนเชียงของเรานะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะคะ ก่อนที่จะทำการส่งมอบรถนะคะ เราจะเปลี่ยนแบตลูกใหม่ให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไส้กรองนะคะ ประกันเครื่องยนต์ให้ลูกค้าไป หนึ่ง ปีเต็มเลยนะคะสำหรับรถร้านเรานะคะ คันสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ จะเป็น Mitsubishi Attrage ของเรานะคะ สีเทานะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รุ่นนี้จะไม่เอ่อรุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกนะคะ เป็นเครื่อง Eco Car นะคะ เหมาะมากเลยนะคะ ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ เอแนะนำ Eco Car คันเล็กๆ ประหยัดน้ำมันสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้ ส่วนเบาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ เบาะกำมะหยี่สีดำ คอนโซลสีดำนะคะ มีหน้าจอสามารถเชื่อมบลูทูธได้เหมือนเดิมนะคะ ไมล์ก็ไมล์น้อยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ข้างในสะอาดกว้างขวางดูดีนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีนะคะ กระทัดรัดหน้าจอของเราทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะสำหรับ Eco Car ทุกรุ่นของเรานะคะ ผ่อนเบาๆนะคะ ผ่อนสบายๆ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สี่พัน บาทนะคะ อาชีพที่ สามารถซื้อได้นะคะ กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเราสามารถทำได้ทุกอาชีพนะคะ เกษตรกรซื้อได้ค้าขายซื้อได้ พนักงานเงินเดือนรับเหมาก่อสร้างซื้อได้นะคะ เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ย้ำนะคะ นึกถึงรถนึกถึงเรากาฬสินธุ์ง่วนเชียงนะคะ หน้าเดิมเครื่องดีไม่มีชนนะคะ ต้องที่กาฬสินธุ์ง่วนเชียงเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ประวัติดีนะคะ ฟรีดาวน์ เอกสารง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยากเพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ ถ้าสนใจรถติดต่อนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด นะคะ เอ๋ค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ